ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีได้กล่าวปาฐกถาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษากับความรับผิดชอบต่อสังคมให้ผู้บริหารอาจารย์และนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาเอกชนณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยว่าสถาบันการศึกษาควรติดตามเฝ้าระวังปัญหาต่างๆที่จะเกิดผลกระทบต่อสังคมและแจ้งเตือนชี้ทางออกให้สังคมซึ่งจะช่วยให้สังคมและชุมชนมีความเข้มแข็งผ่านปัญหาเศรษฐกิจและสังคมไปได้อีกทั้งควรเร่งปลูกฝังและผลิตบัณฑิตที่ดีมีความรู้คุณธรรมจริยธรรมมีน้ำใจต่อส่วนรวมขณะที่ครูอาจารย์ในสถานศึกษาควรเร่งสร้างสรรค์ผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองซึ่งจะช่วยให้ทุกภาคส่วนของสังคมไทยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ